จิ้งจกมาด้วยวันนี้ใครเคยกินบ้าง เหมือนเนาะ แล้วใครจะกินต่ออ่ะ ดูดิ ตัง มีตัง น้องมีตัง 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 สวีดัสสวัสดี วันนี้พบกับ มีตัง หงุดหงิดอยู่นะ อยากออกไปเล่น แต่มันยังไม่ถึงเวลาไง ตอนนี้มันเพิ่ง4 โมง พูดคุยกับพี่ๆสิ เป็นไงคะลูก หนูสบายดีไหมคะ น้องสบายดีไหมคะ เมื่อเช้าได้กินกุ้งไปกี่ตัวคะ บอกพี่ๆสิ อ้าวเนี่ย นิสัยไม่ดีนะคะ แมวนิสัยไม่ดี กินขนมไหม หน้าอย่างใหญ่อะ หน้าอย่างใหญ่อะอุ๊ย ทุกคน แม่มีขนมจิ้งจกมาด้วยวันนี้ใครเคยกินบ้าง นี่ นะ ไหนมาลองมาให้อ้วนกินดีกว่า อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะอันน่ะ นี่ถ่ายคลิปตรงคอนโด อ้วนเลยนะคะทุกคน มานี่มานี่ กินไหมกินมานี่เร็ว จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนพิธีของเราคืออะไรจุ๊บจุ๊บกัน ไปละดูมัน ดูมัน ดูมัน ของยี่ห้อ อะไรอ่ะ จิโก้เหรอ ฟันซี่บอส ขนมไก่รูปจิ้งจกสำหรับสุนัขและแมว ทำจากเนื้อไก่แท้ๆนะคะ อันนี้เคยรีวิวลงใน TikTok ไปแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแกะโชว์อุ้ยอุ้ยดูหน้ามันดิ จะแกะโชว์แล้วนะ มีคนอยากกินไหมนะ มา แกะกล่องเลยค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน อึ๊บ นี่ขนมจิ้งจก เหมือนมาก ดูดิ มีประมาณ10ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่ เหมือนเนาะ กินไหม กินไหม กินก็ขึ้นมา ดู กลิ่นมันจะแบบขนมแมวขนมหมาเลยอะ จะกินไหมน่ะ อุ๊ยบังกล้องอ่ะอ้วน โชว์กล้องด้วย หันหน้าไปทางโน้นสิ อ่ะ ถ่ายย้อนแสงไปเลย มันเหลือแล้วใครจะกินต่อหนูเนี่ย อ้าว บทจะเชิดก็เชิดนะ น้องมากิน เร็วๆ ทำไมทำเป็นอย่างเงี้ย ทำไมทำตัวอย่างเงี้ย ดู แล้วใครจะกินต่ออ่ะ ดูดิ สุดยอดลูกเทวดา